หยุดฟังผมให้ดี ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิม คิดแบบเดิม ทำตัวแบบเดิม แล้วหวังว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คุณกำลังหลอกตัวเองอย่างร้ายกาจที่สุด วันนี้คือวันที่คุณต้องฆ่าตัวตนคนเดิมทิ้งเสีย เผามันให้เป็นเถ้าถ่าน แล้วเกิดใหม่จากกองเพลิงนั้น เพราะคนสำเร็จเขาไม่รอให้โชคชะตาเมตตา แต่เขาเดินออกไปกระชากความสำเร็จมาด้วยมือของเขาเอง ผมจะมอบเจ็ดนิสัยที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้กลายเป็นคนใหม่ ไม่ใช่ปีหน้า ไม่ใช่เดือนหน้า แต่ต้องเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป นิสัยที่ หนึ่ง เลิกโทษทุกอย่างรอบข้าง แล้วหันมาสรุปว่าทุกอย่างคือความรับผิดชอบของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์หยุดโทษเศรษฐกิจ หยุดโทษรัฐบาล หยุดโทษพ่อแม่ที่ไม่ได้รวย หยุดโทษหัวหน้าหรือโชคชะตาที่เล่นตลกกับคุณ เพราะในขณะที่คุณกำลังบ่น คนอื่นเขากำลังก้มหน้าก้มตาทำงานเพื่อสร้างชีวิต เมื่อไหร่ที่คุณยอมรับว่าชีวิตนี้เป็นของคุณ และทุกความล้มเหลวคือสิ่งที่คุณต้องแก้ไขเอง เมื่อนั้นคุณจะมีอำนาจเหนือชีวิตตัวเองทันที จงประกาศกร้าวออกมาว่าข้าคือผู้ลิขิตชีวิตของข้าเอง นิสัยที่ สอง จงจัดลำดับความสำคัญอย่างไร้ความปราณี ในหนึ่งวันมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันทุกคน แต่ทำไมบางคนถึงสร้างอาณาจักรได้ ในขณะที่บางคนยังนอนไถหน้าจอไปวันๆ นั่นเป็นเพราะคุณไม่กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญ เลิกตอบตกลงกับงานเลี้ยงที่ไม่ได้ให้อะไรนอกจากความมึนเมา เลิกเสียเวลากับการคุยเรื่องคนอื่นที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น จงเลือกทำเฉพาะสิ่งที่ส่งผลต่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณเท่านั้น ถางทางรกชัฏในชีวิตออกไปให้หมด แล้วมุ่งมั่นกับสิ่งที่ใช่เพียงอย่างเดียว นิสัยที่ สาม จงสร้างวินัยดุจเหล็กกล้า โดยการเอาชนะตอนเช้าให้ได้ สงครามครั้งแรกของวันคือการตื่นนอน ถ้าคุณแพ้แม้กระทั่งเสียงนาฬิกาปลุก
คุณจะไปชนะใครในโลกที่โหดร้ายข้างนอกนั่นได้ จงลุกขึ้นมาในขณะที่คนอื่นยังหลับใหล จงเริ่มต้นวันด้วยการเคลื่อนไหว การวางแผน และการเตรียมความพร้อม ชัยชนะในช่วงเช้าจะนำไปสู่ชัยชนะในตอนกลางวันและตอนเย็น วินัยคืออิสรภาพที่แท้จริง มันไม่ใช่คุก แต่มันคือปีกที่ทำให้คุณบินสูงกว่าคนอื่น นิสัยที่ สี่ จงล้างสมองตัวเองด้วยความรู้ใหม่ๆ ทุกวัน สมองของคุณคือสนามรบ ถ้าคุณไม่เติมข้อมูลที่ทรงพลังลงไป ขยะจากสังคมรอบข้างจะเข้ามาเติมเต็มแทนที่ จงอ่านหนังสือ ฟังเสียงคนที่สำเร็จจริง ๆ และเรียนรู้ทักษะที่โลกต้องการ อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว เพราะโลกนี้หมุนเร็วเกินกว่าที่คุณจะหยุดเรียนรู้ได้แม้เพียงวินาทีเดียว จงกระหายความรู้เหมือนคนขาดน้ำในทะเลทราย แล้วความรู้เหล่านั้นจะกลายเป็นอาวุธที่ไม่มีใครแย่งชิงไปจากคุณได้ นิสัยที่ ห้า จงทรมานร่างกายเพื่อให้จิตใจเข้มแข็ง ร่างกายที่อ่อนแอจะพาใจที่อ่อนแอตามไปด้วย จงออกกำลังกายให้หนัก จงกดดันตัวเองให้ถึงขีดจำกัด เมื่อคุณสามารถบังคับร่างกายให้ทำในสิ่งที่มันไม่อยากทำได้ คุณจะสามารถบังคับจิตใจให้ฝ่าฟันทุกอุปสรรคได้เช่นกัน ความเจ็บปวดจากการฝึกซ้อมคือเกียรติยศ ความเหนื่อยยากคือเครื่องหมายของนักรบ จงดูแลวิหารแห่งจิตใจนี้ให้ทรงพลังที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นิสัยที่ หก จงเป็นนายเหนือเงินไม่ใช่ทาสของมัน เลิกใช้เงินซื้อความสุขชั่วคราว เพื่ออวดคนที่คุณไม่ได้ชอบหน้า วินัยทางการเงินคือรากฐานของความมั่นคง จงเก็บออม จงลงทุน และจงบริหารจัดการทุกบาททุกสตางค์อย่างรู้คุณค่า ความรวยไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณหาเงินได้เท่าไหร่ แต่วัดกันที่ว่าคุณเหลือเงินเท่าไหร่ และเงินนั้นทำให้คุณได้มากแค่ไหน จงสร้างฐานที่แข็งแกร่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องก้มหัวให้ใคร เพียงเพราะเรื่องเงิน นิสัยที่ เจ็ด
ความเพียรพยายามที่ไม่มีคำว่าถอย ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนราคาแพงที่ทำให้คุณฉลาดขึ้น คนส่วนใหญ่ล้มเลิกก่อนจะถึงเส้นชัยเพียงไม่กี่ก้าว จงเป็นคนสุดท้ายที่ยังยืนหยัดอยู่ในสนาม ไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าใครจะดูถูกเหยียดหยาม จงก้าวต่อไป ก้าวไปข้างหน้าทีละก้าว ด้วยความเชื่อมั่นว่าความสำเร็จเป็นของคนที่อดทนได้นานที่สุด นิสัยทั้งเจ็ดนี้ไม่ใช่เรื่องที่ฟังแล้วจบไป แต่มันคือวิถีชีวิตที่คุณต้องยึดถือ ทิ้งตัวตนคนเก่าที่ขี้เกียจและชอบอ้างออกไปเสีย เผามันให้หมด แล้วเริ่มสร้างคนใหม่ที่หัวใจเป็นสิงโต คนที่พร้อมจะขยำทุกอุปสรรค คนที่จะไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา ปีนี้ต้องเป็นปีของคุณ วันที่คุณจะประกาศให้โลกรู้ว่าคุณคือใคร ลงมือทำเดี๋ยวนี้ ไม่มีพรุ่งนี้สำหรับคนที่ต้องการความยิ่งใหญ่ มีเพียงวันนี้และตอนนี้เท่านั้น ไปคว้ามันมา ความสำเร็จกำลังรอคนที่คู่ควรอยู่ และคนคนนั้นต้องเป็นคุณ จงทำหน้าที่ของนักรบ จงทำหน้าที่ของผู้นำชีวิตตัวเอง แล้วคุณจะพบว่าสวรรค์จะเปิดทางให้กับคนที่ไม่เคยยอมแพ้เสมอ ลุกขึ้นมา สู้ให้สุดใจ แล้วเปลี่ยนโลกใบนี้ด้วยความสำเร็จของคุณ